หยุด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 นักเรียนขาหยุดได้แล้วลูก พวกเธอรู้ไหมว่าขโมยน่ะมันมาขโมยพระประธานในวัดของเรานี่ไปหมดเลย
จริงเหรอ ครู แต่มันก็เป็นไปจริงๆแล้วนะพี่พี่เมื่อเช้านี้ก่อนหนูมาโรงเรียนยายเล่าให้ฉันฟังว่า คนเราก็แปลกอาชีพสุจริตมีเยอะแยะ แต่ทำไมไม่ทำกัน งานรับจ้างล้างชามก็ตามเถิด หากไม่เกิดโทษทันนั้นสดใส เมื่อใดช่องต้องจำกระทำไป ได้กำไรทุกทางไม่ว่างาน ใช่ไหมพี่เอพี่จี
ถูกต้องค่ะ
จริงอย่างที่จินนี่พูดนะคะนักเรียน เพราะฉะนั้นคุณครูว่าเราพากันไปดูซิว่าวัดของเราเนี่ยจะเป็นยังไงตอนนี้ ครูคิดว่าหลวงพี่คงจะรอเราแล้วล่ะ เราไปช่วยบูรณะ ไปช่วยกันพัฒนา มีจิตอาสา ไปช่วยเหลือ บ้านวัดโรงเรียนเป็นของคู่กันนะคะ เด็กๆนะคะ ไปไหมคะ
ไป ค่ะ
เอาล่ะไปเลยค่ะ
คอยดูนะเพื่อนๆ เราจะตั้งใจเรียนและสอบให้ได้ที่หนึ่งเลย ฉันก็จะเป็นประธานนักเรียนที่ดีของนักเรียน และจะพาเพื่อนๆ น้องๆ ไปทำกิจกรรมเยอะๆ เลย
เราก็จะพาน้องๆเล่นกีฬาเพื่อมุ่งสู่โอลิมปิกให้ได้
โอเวอร์
ไอเด็กบ้าเอ้ยเดินไม่รู้ตามาตาเรือ เดี๋ยวแกเจอดีแน่
หยุดนะ ชนแล้วจะหนีเหรอ ไปคุยกันที่โรงพักก่อน นะนะนะ ทั้งสองเลย ทั้งสองเลย
พี่จีพี่จีพี่ พี่จีพี่จี เฮ้ยเดี๋ยวเราไปบอกคุณครูว่าเราพาก่อนนะ คุณครูคะ เอ๊ะพี่เกือพี่จีโดนรถเฉียวตรงนั้นค่ะ
ตรงไหนลูกตรงนั้นเหรอคะ ไปไปเราไปช่วยเร็วๆ
ค่ะ
พวกเธอเป็นฮีโร่รู้ไหมตำรวจบอกว่าโจรที่ขโมยพระในวัดเมื่อคืนเนี่ยเป็นคนคนเดียวกันกับที่ชนพวกเธอ
ฮะ พวกเราเป็นฮีโร่จับโจร
อืมถูกต้องค่ะ
เจริญพร ญาติโยมทั้งหลายอาตมามาวันนี้เพื่ออนุโมทนา ที่นักเรียนโรงเรียนบ้านกุดแค่ใต้ได้เป็นตำรวจจับโจรที่มันขโมยพระประธานและพระเครื่องเก่าแก่ของที่วัดไป
ถือว่าเด็กๆได้ทำความดีถวายในหลวงของเรานะ
หลวงพี่ขอรับ ก็เพราะว่าแต่ก่อนบ้านเราเมืองเราไม่มีเรื่องเดือดร้อนอันใด อยู่กินกันตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง แต่เดี๋ยวนี้ยาบ้ายาเสพติดมันระบาดเยอะ ทำให้เกิดปัญหาลักขโมยและปัญหาอื่นๆตามมามากมายครับ
นั่นน่ะสิ หลวงพี่มาวันนี้เพื่อ แสดงธรรม ถวายแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราคือ การตั้งตนในที่ชอบ การตั้งตนชอบหมายถึงการตั้งเป้าหมายชีวิตทั้งทางโลกและทางธรรมไว้ถูกต้องแล้ว ประคับประคองตนให้ดำเนินชีวิตไปตามเป้าหมายนั้นด้วยความระมัดระวัง เป้าหมายชีวิตของคนทุกคนแบ่งได้เป็นสามระดับได้แก่ หนึ่ง เป้าหมายชีวิตขั้นต้น คือ การตั้งเป้าหมายชีวิตเพื่อประโยชน์ในชาตินี้ด้วยการประกอบอาชีพที่สุจริตไม่ผิดกฎหมาย ไม่ผิดศีลธรรม สอง เป้าหมายชีวิตขั้นกลางคือการตั้งเป้าหมายชีวิตเพื่อประโยชน์ในชาติหน้า ก็จะตั้งใจสร้างบุญกุศลอย่างเต็มที่ ในทุกๆโอกาสที่อำนวย สาม เป้าหมายชีวิตขั้นสูงสุด คือ การตั้งเป้าหมายชีวิตเพื่อเป็นประโยชน์อย่างยิ่งได้แก่การตั้งใจปฏิบัติธรรมทุกๆรูปแบบ นักเรียนลองตั้งปณิธานดูซิว่าจะทำความดีอะไรถวายแด่องค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราน่ะ
ผมก็จะนำแชมป์กีฬาเพื่อมาสู่โรงเรียนให้ได้ครับ
หนูจะตั้งใจเรียนและสอบให้ได้ที่หนึ่งค่ะ
หนูก็จะเป็นตัวแทนของนักเรียนและจะพาเพื่อนๆน้องๆทำกิจกรรมให้เยอะๆค่ะ
หนูจะนำชื่อเสียงมาให้พ่อแม่ โรงเรียน และชุมชนของเราค่ะ
อ้าวนักเรียนทุกคนคะ เรากราบในหลวงของเรา ผู้ทรงเป็นที่รักยิ่งของเราทุกๆคนพร้อมๆกันนะคะ